ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ของนางสาวมธุรดาลาภา ครูผู้ช่วยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนพนาศึกษา ภูมิหลังการศึกษาครูมธุรดา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านน้ำท่วม อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอำนาจเจริญ และระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ สำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และเข้ารับการบรรจุแต่งตั้งในโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2562 2 ปีที่ผ่านมากับการเป็นครูผู้ช่วย ครูมธุรดา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ ให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ โดยการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ยึดมั่นในหลักพรหมวิหารสี่ มีจิตบริการและจิตสาธารณะอย่างเต็มใจให้บริการแก่ผู้ปกครอง นักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจ และมีจิตอาสาในการร่วมงานกับทางชุมชน มีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ทักษะที่ตนเองมีให้กับนักเรียนโดยไม่ได้ปิดบัง พยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสาร และใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางการพัฒนาให้ผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชน ทางด้านอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสิ่งแวดล้อม มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ และพยายามเรียนรู้ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะทราบความต้องการ สภาพสังคม เศรษฐกิจ ครอบครัวของนักเรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำผลที่ได้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น เนื่องจากการมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง 2 ปีที่ผ่านมากับการเป็นครูผู้ช่วยของครูมธุรดา องค์ประกอบที่ 2 การปฏิบัติงาน ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เน้นการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะคุณลักษณะประจำวิชา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้แบบ Problem Based Learning การจัดการเรียนรู้แบบ Project Based Learning เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติ และลงมือทำจริง ส่งผลให้คุณภาพของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน โดยมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์การจัดการเรียนรู้ตามเกณฑ์มาตรฐาน MOU ที่กำหนด จากการบริหารจัดการชั้นเรียนได้จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิดและทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความสนใจในบทเรียนและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ โดยมีการเลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ เปิดกว้างให้ผู้เรียนใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการรังสรรค์ผลงาน ตามความถนัดของแต่ละบุคคล ซึ่งข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะต่างๆ อย่างเหมาะสม โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมและกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ได้รับมอบหมายงานพิเศษ คือเจ้าหน้าที่พัสดุและบริหารสินทรัพย์ คณะกรรมการงานประกันคุณภาพการศึกษา รับผิดชอบดำเนินโครงงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.
ในปี 2564 ได้รายงานผลการดำเนินงานจนได้ยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 1 ดาว งานที่กล่าวมาข้างต้นนั้นใช้หลักการทำงานเป็นทีม ซึ่งทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยอาศัยความร่วมมือร่วมใจ ตั้งใจและทุ่มเท เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อราชการ สถานศึกษา ผู้เรียนและผู้รับบริการ
ระดับม.5 เราจะเรียนอยู่ทั้งหมด 4 พุทธศาสนสุภาษิตก็คือ 1 ปฏิรูปการีทุระวา อุทาตาวินทะเตขนัง ยาวอยู่นะ คนขยันเอาการเอางานกระทำเหมาะสมย่อมหาทรัพย์ได้
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งในปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 1 นั้น ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นการใช้ภาษาและเทคโนโลยีของครูได้อย่างชัดเจน โดยได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน เว็บไซต์สร้างและออกแบบงาน คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ซึ่งเข้าถึงโดยการใช้แอปพลิเคชันในการเรียนการสอนออนไลน์ เช่น Google Meet Zoom Live Worksheet PowerPoint Google Form Quizizz ในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ ได้สอดแทรกการใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาถิ่น เพื่อทำการสื่อสารให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจอย่างชัดเจนในเนื้อหารายวิชาที่สอน รวมถึงการสร้างช่องทางติดต่อสื่อสารเป็นกลุ่มสังคมออนไลน์ ระหว่างนักเรียนกับคุณครู เพื่อติดตามและเข้าสอนตามตารางเรียนที่กำหนดในแต่ละสัปดาห์ที่ทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องต่อความต้องการของผู้เรียน และผู้เรียนสามารถเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนได้ง่ายที่สุด มีการสรุปองค์ความรู้และเนื้อหาที่เรียนในแต่ละชั่วโมงแต่ละสัปดาห์ให้ผู้เรียนที่ขาดเรียนสามารถติดตามสอบถามและเข้าไปเรียนรู้ได้ย้อนหลัง โดยคุณครูได้ทำรายงานการเรียนการสอนออนไลน์และได้อัปโหลดลงใน Facebook ของคุณครู ที่ได้ระบุหัวข้อการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์อย่างชัดเจน ด้านการมอบหมายงาน เน้นกระบวนการกลุ่มและการเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้เกิดการสร้างองค์ความรู้ สรุปย่อ short note ตามความเข้าใจของตนเอง และรายงานให้คุณครูประจำวิชาทราบ ในรูปแบบ Learning Log เป็นประจำ